ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สี่ ร่วมกับจังหวัดบุรีรัมย์ขอเชิญร่วมแข่งขันปั่นจักรยานการกุศล ปั่นเพื่อน้อง Bike for Children ครั้งที่หนึ่งในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ สนามหน้าสำนักงานสพปบุรีรัมย์เขต สี่ อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์วัตถุประสงค์เพื่อจัดหาทุนซื้อจักรยานให้กับเด็กนักเรียนที่ยากจน บ้านอยู่ห่างไกลโรงเรียนและส่งเสริมการออกกำลังกายให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมทั้งสร้างบรรยากาศให้จังหวัดบุรีรัมย์เป็นเมืองแห่งการกีฬา Sport City of Thailand แบ่งประเภทการปั่นเป็นสองรุ่น หนึ่ง รุ่น วี ไอ พี ไม่มีการแข่งขัน ไม่จำกัดประเภทจักรยาน เพศและอายุ ระยะทาง สิบแปด กิโลเมตร ค่าสมัคร หนึ่งพัน บาท ได้รับเสื้อปั่นจักรยานเนื้อผ้าอย่างดี พร้อมเหรียญรางวัลทุกท่าน สอง รุ่นแข่งขันทั่วไป ไม่จำกัดอายุ ระยะทาง หกสิบห้า กิโลเมตร ค่าสมัคร ห้าร้อย บาท ได้รับเสื้อ เหรียญรางวัล และถ้วยอันดับพร้อมเงินรางวัล แบ่งการแข่งขันออกเป็น สี่ ประเภท ได้แก่ ประเภทเสือหมอบชาย ประเภทเสือหมอบหญิง ประเภทเสือภูเขาชาย ประเภทเสือภูเขาหญิง อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มาร่วมปั่นจักรยานการกุศล ปั่นเพื่อน้อง Bike for Children ครั้งที่หนึ่ง ได้กำลังกาย และได้กุศลอันแรงกล้า สมัครและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานสพปบุรีรัมย์เขต สี่ โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ หก แปด เก้า สี่ สี่ ห้า ต่อ หนึ่งศูนย์ห้า หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด สาม แปด สอง เจ็ด และโทร ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด ได้ทุกวัน หรือที่เว็บไซต์ไทย เอ็ม ที บี และ เฟซบุ๊ก ปั่นเพื่อน้อง สพปบุรีรัมย์ เขต สี่ อย่าลืม
วิ่งผ่านความรักเรา ใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านสองล้อเรา